สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่ Angkhang กันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังพาท่านผู้ชมมาอัปเดตดอกซากุระญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับอิคคิวซัง
27
เดือนอะไรเอ่ย
ธันวาคม 2567 ครับ
67 นั่นเองเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดดอกซากุระของเราตอนนี้ทางฝั่งทางด้านขาเข้านะครับ โน่นตรงนั้นจะเป็นจุดจำหน่ายบัตรผ่านเข้าชมนะครับสวนเจ้านายก็สวยวันนี้เราไม่ไปเราจะมาพาชมบรรยากาศตอนกลางวันกันบ้างเนาะปกติเราจะมาตอนไหนอิคคิวซัง
ครับ ตอนเย็นกว่าๆ
ใช่เพราะว่าอิคคิวซังไปโรงเรียนนั่นเองนะฮะเลยทำให้เราจำเป็นต้องมาถ่ายช่วงเย็นวันนี้อิคคิวซังเลิกเรียนแล้วแสงยังมีนะฮะเราก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูอันนี้คือสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับถ้าสายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยเขาจะออกสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นี่
นี่พ่อ
ไหนฮะอิคคิวซัง อิคคิวซังบอกนี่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 ไหน ท่านอิคคิวถ่ายหลายรูปเลยเพิ่มแสงอีกไหนอิคคิวซังวิธีเพิ่มแสงกดตรงนี้
แล้วก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่
กดหนึ่งครั้ง
พ่อ
แล้วก็หมุน ให้มัน balance ขนาดนี้พอ เพิ่มแสงให้กล้อง
ถ้าเพิ่ม
นี่ท่านผู้ชมสวยงามบรรยากาศดีดอกไม้สวยวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมวน ย้อนสอนกลับเข้าไปนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงดอกไม้จะสวยแค่ไหนรับรองว่า บรรยากาศตอนกลางวันดีกว่าตอน เย็นแน่นอนเพราะว่าเราจะเห็นแสงสวยๆที่ ผ่านกับดอกซากุระได้แบบนี้ท่านผู้ชมดูสีมันสวยมากสดมากท่านผู้ชมนี่ซึ่งดอกซากุระสีชมพูอ่อนๆของแท้ญี่ปุ่นจะอยู่ฝั่งด้านนี้ส่วนด้านนี้เป็นฝั่งนี้จะเป็นสีอะไรที่ซัง
สี
ชมพูเข้มเนาะ
ชมพูเข้ม
ออก หวานเย็นบานเย็นบานเย็น
พ่อเห็นผึ้งเขากินน้ำหวานอ่ะ
โอ้ใช่เพิ่งเข้าไปกินน้ำหวานน้ำหวานมันเยอะมากไง
นี่ อันนี้เป็นต้นของ
สายพันธุ์อะไรนะ
สายพันธุ์ไต้หวัน
ไต้หวันนั่นเองเนาะคิวซังเนาะไป
อันนี้คือพญาเสือโคร่ง
ใช่ไม่ซากุระสิ
ซากุระ
ซากุระใช่ไปให้เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศตั้งแต่จุดทางเข้านะครับเราก็จะย้อนสอนไปที่แน่ๆจุดอุโมงค์ซากุระท่านผู้ชมมีแต่ the people ก็คือ แตก จุดนั้นแตกมากคนไปถ่ายรูปเยอะมากอีคิวซัง ยังกับโอ้โหมีมหกรรมดอกไม้อะไรสักอย่างเลยซึ่งตอนนี้ดอกมันสวยมากฟูมากท่านผู้ชมไปเราพาท่านผู้ชมไปชมมุมนั้นกันดีกว่าไปกันครับ
ไปครับ
ตามอิคคิวซังมาครับวันนี้ ถนนทางฝั่งด้านขวามีกิจกรรมนะครับ มอบถุงยังชีพให้กับ เกษตรกรนะฮะแล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่บน Angkhang เนาะเราเส้นทางก็เลยไม่ได้เปิดให้เราไปทางขวามือนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะเลี้ยวทางด้านซ้ายมือนะครับทางขวามือมีงานเนาะ นี่เราก็จะเลี้ยวทางซ้ายมือแบบนี้
อ๋อ มีงานที่ตรงไหน
นี่งานอยู่ข้างในนู่น เราก็จะไปทางด้านนี้กันท่านผู้ชมดูบรรยากาศดูฝั่งด้านโน้นปกติเราจะขี่รถย้อนสอนแบบนี้ไม่ได้เนาะคิดซังเนาะ
ครับ
เราจะต้องขับรถวนขวาแล้วก็ออกมาทางฝั่งนี้อันนี้ฝั่งขาออกนะฮะนี่พาชมกันแบบยาวๆท่านผู้ชม ปกติเรามาตอนเย็นกันเนาะคิดซังเนาะเราจะได้แสงแบบมืดๆหน่อยเนี่ยแต่วันนี้เรามาตอนแบบนี้เลยนี่ฮะ
ครับ
ตอนกลางวันกันแบบนี้เลย ดู เราก็ไหลลงมาแบบนี้ไม่ต้องสตาร์ทมาละเครื่อง มาหยุดตรงไหนเราจอดตรงนั้น
มันขี่ทุลิงอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่อยู่วันนี้เขาไม่ให้มา มาไม่ได้ครับวันนี้
ทำไมครับ
ไม่ต้องถามครับ นี่บรรยากาศ
เพราะว่าเขาต้องงด
ไม่ต้องถามครับไม่ใช่เรื่องของเราครับ นี่ท่านผู้ชม สวยไหมนี่คือสร้าง
สวยนะครับ
ปกติเราจะมากันมุมนี้แบบสวยๆนี่เดี๋ยวเราจอดรถบ้าง หาที่จอดก่อนนะครับ ท่านผู้ชมเราเดินดีกว่านะคิวซังเนาะ
ครับ
เราจะได้บรรยากาศกว่าแล้วก็สวยกว่า
พ่อเห็นมุมนู้นไหม
อ๋อเห็นครับ
นะ
เนี่ยมุมนี้คือมุมมหาชนไปเสียแล้วนะฮะทุกคนมาจะต้องมาเก็บภาพมุมนี้กันรถมอเตอร์ไซค์มานั่นดูสิ
อันน่าสวย
ไง เมื่อเช้าอีคิวซังพ่อมาขับรถผ่านคือแบบ คนอย่างเยอะเลยนะฮะคนก็เยอะรถก็เยอะแบบเต็มมากนะ
ดูดีถ่ายแล้วมั้ง
อ๋อลูกจะถ่ายลูกจะถ่ายลูกตีถ่ายไม่ใช่ลูก คนท่านผู้ชมถ้าจะงงครับลูกตีถ่ายก็คือลูกจะถ่ายนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศ สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชมสวยมาก คิวซังถ่ายพ่อสิจะหล่อไหมท่านผู้ชมให้คิวซังถ่ายข้างหลัง ดูบรรยากาศ ความสวยงามของมุม อุโมงค์ซากุระนั่นเองนะครับเดี๋ยวรออีกปี2ปีถ้าต้นซากุระฝั่งขวามือของเราเนี่ยโตมากกว่านี้มันจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม ดู อ้าวท่านอีคิวทำไมไม่เดินมาท่านอีคิว <laughs> ท่านอีคิวไม่ยอมเดินตามมาต้นทางฝั่งทางด้านขวาเนี่ยเขาบานก่อนนะครับมันก็จะมีต้นที่เขาโรยไปบ้างแล้วนะครับ นะทางด้านขวามือแต่ด้านซ้ายมือเนี่ย กำลังเริ่มบานเนี่ยต้นนี้ยังไม่บานนะ
พ่อครับ
ครับผม
อันนี้เบ
ครับเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ว่าไงครับ
มีแขกมาครับ
มีแขกมา มีแขกเขา
FC
จำอิคคิวซังได้ไงดูท่านผู้ชมมุมนี้ก็สวย มองไปทางไหนก็สวยท่านผู้ชม บรรยากาศโคตรดี วิวโคตรได้เดี๋ยวเราเก็บภาพมุมย้อนกลับไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันกับบรรยากาศนี่ฮะอัปเดตล่าสุด วันนี้วันที่เท่าไหร่นะอิคคิวซังย้ำอีกที
นี่วันที่27ค่ะ
27 ธันวาแล้วเนาะอิคคิวซังเนาะ
พรุ่งนี้วันที่ 29 แล้ว
ใช่วันนี้เราบอกได้เต็มปากเต็มคำว่าบานละ 80% นะเหลืออีกไม่เยอะที่ ดอกเขาจะบาน ต่อจากนี้ไปแล้วนะครับ คาดว่าอย่างที่เราคาดการไว้ก็คือหลังวันที่ 5 มกราคม 2568 เนี่ยน่าจะดับบานเต็มเกือบทุกต้นแล้วนะครับเหลืออีกไม่มากแล้วนะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศก็ดีวิวโคตรได้ที่แน่ๆวิวสวยบรรยากาศดีเวลาที่เหมาะกับการมาถ่ายที่นี่แนะนำเป็นช่วงเช้า1ช่วงนะครับแล้วก็ช่วง สายๆ แล้วก็ผ่านมาอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง เย็นๆไปเลย ถ้ามาช่วงเช้ากับช่วงเย็นจะดีตรงที่ว่า คนจะน้อยถ้ามาช่วง กลางวันคนก็จะเยอะหน่อยนะดูบรรยากาศเนี่ยเดินเที่ยวได้แบบนี้เลยท่านผู้ชมช่วงนี้นะแนะนำให้เดินเที่ยวจะได้บรรยากาศเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลอดถนนตลอดทั้งเส้นน่ะมันเป็นต้นซากุระหมดเลยตั้งแต่แยกหน้าโน้นนะแล้วก็จนถึง
พ่อครับ
ทางออกเนี่ย
ลูกอยากไปต้นนู้น
ไปเดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์ไปรถเราจอดอยู่โน่นนะอยู่ข้างบนนู่นน่ะเราต้องเอารถมา เนาะ
ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศด้านหน้านู้นกันต่อไปกันครับ
ไปครับ
ไปกันต่อท่านผู้ชม นานๆทีจะได้มีโอกาสขับ รถย้อนศรแบบนี้นะท่านผู้ชมดูสิบรรยากาศ มันสวยมากท่านผู้ชม มุมมหาชนไปซะแล้วนะครับสำหรับถนนทาง ขาออก ของสถานีเกษตรหลวง Angkhang ตอนนี้ครับผม
พ่อครับรถถ่ายต้นเนี้ย
โอ้ยสวยเนาะคิดซะเนาะ
ครับ
นี่ฮะมันเป็นอุโมงค์แบบนี้นะท่านผู้ชม ว้าวสวยงามตามท้องเรื่องเวลาที่เหมาะกับการมาถ่ายภาพถ่ายรูปนะท่านผู้ชม ช่วงเช้าๆตั้งแต่แสงเริ่มมาประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ยาวไปจนถึง 10 โมงโดยประมาณนะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4เนี่ย แดดที่กำลังจะลับขอบฟ้าไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่สวยมากเลยนะ นี่ บานสวยเลยท่านผู้ชมดูโอ้โห เนี่ยแถวเนี้ย อีกไม่กี่วันตูมหมดแล้วนะท่านผู้ชมอีกไม่กี่วันบานแน่นอน คาดการณ์ก็คือ หลังวันที่ 5 สวยแน่นอนเนี่ยแปลงบ๊วยเป็นไง ยังมีดอกสีขาวๆให้เราได้ชมกันอยู่นะครับนี่ยังออกดอกเต็มต้นอยู่นะ นี่วันนี้รถขับรถสวนกันไปสวนกันมาท่านผู้ชม ดูมุมนี้โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย
สวยมาก
สวยมาก สวยจริงๆนี่หา หาคำเปรียบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คำเทียบไม่ได้เลยใช่ไหมคิวซัง
ครับ
ดูยิ่งต้นนี้โอ้โหดอกท่านผู้ชมดู
พ่อข้างในนู่นสวยมาก
โอ้ข้างในก็มีอีก
นี่ต้นเนี้ย
เดี๋ยวต้นนี้นี่คือต้นแบบเต็มต้นแล้วคิวซังเนาะ
พ่ออยากลูกอยากเอาต้นแบบเต็มต้นอ่ะ
อ๋อได้เดี๋ยวเราให้คิวซังกลับมาถ่ายนะตอนนี้เราไปถ่ายคลิปกันก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้คิวซังถ่ายรูปไปโชว์ท่านผู้ชมด้วย ดู เนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยจอดรถฝั่งด้านขวานะครับตรงที่มี แนวขึงไว้ตรงนี้นี่ห้ามจอดนะท่านผู้ชม
เพราะว่าเดี๋ยวชนกับกิ่ง
ใช
ซากุระ
่ อย่างบางคันรถสูงเนาะคิวซังเนาะจะชนใส่
ครับ
ดอกซากุระเราเสียหายได้นะดังนั้นจอดฝั่งขวาแบบนี้เลย
วัน พ่อครับวันพุธมีคนชนใส่อันเนี้ย
อ๋อใช่วันนั้นที่เรามาใช่ไหม
ครับ
น่าสงสารดอกไม้เลยเนาะ
ครับ เพราะมันสวยมาก
มากๆเลยอ่ะ ดูบรรยากาศโคตรดี อ่ะเราไปชมกันต่อว่าถนนเนี่ยมันตลอดทั้งเส้นเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เนี่ยตาม เส้นทางที่เราจะเลี้ยวนี่คือถ้าตรงไปก็มีอยู่นะเนี่ยที่เราเคยไปฝั่งโน้นเดี๋ยวเราจะวนไปทางนี้
นี่ไง
นี่
เหมือนรถของพี่ชมพู่เลยนะ
เหรอไม่ใช่ป้ายกรุงเทพ ดูนี่ดูตั้งแต่ต้นนี้ไปนี่ โอ้โห บานสวยเกือบทุกต้นเลยว่าตรงนี้เย็นจังเลยเนาะคิดเนาะ
โอ้ ใช่แล้ว
นี่ท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมเราไปตรงสวน
เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา
ใช่สวนเฉลิมพระเกียรติตรงข้างบนนู้นเลยตรงสวนอะไรนะ สวนซากุระเลยดีกว่าไปปิดคลิปกันตรงนั้นนะ
ครับ
ไปครับ
ครับ
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณสวนซากุระเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิดซังเนาะ
ครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุด
วันนี้ลมมาก
ต้นดอก โอ้ตอนนี้ร่มและเย็นสบายเลยนี่ ส่วนนี้เริ่มออกดอกสวยขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วน้อยคิดซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะดอกบรรยากาศการบานล่าสุดนี่อันนี้ของแท้ มีคนบอกว่ามันไม่ใช่มันเป็นดอกซากุระเมืองไทย ใช่มันอยู่เมืองไทยก็เป็นซากุระเมืองไทยนะครับแต่ว่าสายพันธุ์อ่ะมันนำมาจากประเทศญี่ปุ่นดังนั้น ชื่อของเขาจริงๆก็คือซากุระอะไร
ซากุระญี่ปุ่น
ถูกต้องครับซากุระญี่ปุ่นนั่นเองนะ ต้นนี้ ดอกเริ่มร่วงแล้วท่านผู้ชม อีกไม่กี่วันจะหมดต้นละ
อันนี้เหรอครับ
นี่ ใช่ครับนี่คือบรรยากาศล่าสุด
จะมีลูกไหม
ฮะ
จะมีลูกไหมครับ
มีร่วงด้วย นี่ตอนนี้กำลังบานแบบนี้เลยคิวซังโอ้โห สุดยอด เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจุดนี้จะกลายเป็น จุดสีชมพูให้นั่งถ่ายรูปกับป้ายสวนซากุระเลยเนาะแบบนี้เลยอ่ะคิวซังคลิปเราจะยาวเกินไปวันนี้เรา
ครับ
อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการมาเก็บบรรยากาศ ดอกซากุระนะครับซึ่ง เราพาชม วันก่อนละวันนี้ถัดมาอีกวันหนึ่ง มันก็สวยเพิ่มขึ้นอีกวันหนึ่งนี่ต้นนี้ย้ายมาปลูกใหม่เดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะบานสวยเต็มที่แน่ๆนี่ไงต้นนี้ไงย้ายมาปลูกใหม่เริ่มสวยละแล้วก็แนวด้านนี้อิคิวซังนี่แนวด้านนี้เอาซากุระญี่ปุ่นมา
ต้นไหนครับ
ทดแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลงต้นใหม่เรียบร้อยตลอดแนวนี่เป็นดอกซากุระเป็นที่เรียบร้อยละ นู่นท่านอิคิวซังก็ มัวแต่ถ่ายภาพมาคิวซัง วันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วคิวซังเนาะ
ครับ
สำหรับบรรยากาศดอก ซากุระญี่ปุ่นที่กำลังบานเดี๋ยว EP หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตนางพญาเสือโคร่งสีขาวที่ไร่ชา ว่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงแล้วก็ดอก ของเขาสวยมากขึ้นขนาดไหนรอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้นะซังเนาะ
พ่อมีกระหล่ำ
ใช่นี่กระหล่ำ
แฟนซี
ใช่ถูกต้องครับกระหล่ำแฟนซีสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่งไว้นะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่ออิคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงค่ะ
ไม่ซุงค่า